สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับก๊อฟก็เป็นเซลล์ประจำสาขาอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ บริษัทเราอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับ ซื้อรถกับก๊อฟนะครับ ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่มีบริการส่งรถให้ถึงที่นะครับ ของแถมครบตามข้อตกลงแน่นอน ไม่มีการซื้อคิวขายคิวใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ วันนี้นะครับพบกับก๊อฟก็จะต้องมีรถหล่อๆมารีวิวให้ชมกันนะครับ มารีวิวในวันนี้นะครับ Next Gen Ford Everest ครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตเนาะเป็นสปอร์ตแพ็กเกจด้วยนะครับ ถ้าเป็นสปอร์ตธรรมดาเนี่ยราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะ ถ้าสีพิเศษนะขาวมุกกับส้มเนี่ยบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ถ้าใครซื้อแพ็กเกจ B ก็บวกเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ คันนี้สุทธิก็ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับหล่อๆแบบนี้นะครับอ่า เริ่มจากชิ้นหน้านะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับตัวอะคริลิกนะครับคำว่า Everest เนี่ยสีดำเนี่ยตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ลูกค้าซื้อรถสีดำสีเทามันก็จะเป็นสีดำอย่างนี้นะนะครับ เป็นฟอนต์ที่มีสีเดียวเลยนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวสปอร์ตเนี่ยจุดเด่นนะครับของตัวกระจังหน้าเนี่ยนอกจากสีดำเงานะครับ ตัวโลโก้ฟอร์ดเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลไหม้นะครับรถรุ่นนี้มีแพ็กเกจนะครับก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ฝังมานะครับที่ตัวใต้กระจังนะครับตัวใต้โลโก้นั่นเองนะครับ กระเถิบมานะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เค ซี นะครับ ชุดแต่ง เอ เค ซี ก็จะมีนี่เห็นไหมเพิ่มมิติเข้ามานะครับ เพราะเดิมเนี่ยมันจะเป็นดำเลยนะ ก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ครอบเข้ามานะครับ เพื่อให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับ รถตัวนี้มีไฟตัดหมอกนะครับ เป็น แอล อี ดี มาจากโรงงานนะครับ มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนครับชุดแต่งนะครับ เป็นตัวของ เอ เค ซี ก็จะมีนี่ครับ เป็นตัวครอบไฟหน้านะครับ แล้วก็เป็นตัวชุดสเกิร์ตนะครับ ทำสีมาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับนี่ และรักนะครับ รถรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ตัวจริงสวยมากนะครับ ตัว คิ้วล้อนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคิ้วล้อแบบ หก นิ้วนะครับ นี่เป็น หก นิ้วนะ เป็นสีดำเงานะครับนี่ ก็ใส่นะครับเป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากับตัวชุดแต่งตรงจุดอื่นนะครับ ล้อแม็กนะครับก็เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นแม็ก standard เดิมจากโรงงานนะครับจับคู่กับยาง Wrangler นะครับ Goodyear สอง ห้า ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวแก้มนะครับ อ่าตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนด้วยนะ ตัวกรอบกระจกเป็นสีดำเงาครับมีไฟเลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี แล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับมีไฟส่องพื้นด้วย ตัวราวหลังคาเป็นสีดำมาจากโรงงานนะครับคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับของทั้ง Ford นะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะแล้วก็ ตัว เบ้ารองนะครับนี่ตัวเบ้ารองเนี่ยนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับตัวมือเปิดเนี่ยเดิมเป็นสีดำเงานะครับมันจะได้ดูแบบมีลูกเล่นนะครับมากขึ้นเนาะ มีเพจคำว่าสปอร์ตนะครับที่ตรงประตูหน้า เห็นไหมดูดีๆมันจะดูแบบดูแบบมีมิตินะมีลูกเล่นนะครับไม่ได้ไอ้นั่นจนเกินไปเนาะไม่ได้เป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับครอบฝาถังนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับข้อดีของสีดำด้านเนี่ยมันกันรอยได้มากกว่าพวกตัวที่เป็นสีดำเงานะ ก็เถิบมานะครับที่ด้านท้ายนะครับก็ รถรุ่นนี้นะครับก็จะมีไฟเบรกนะครับดวงที่สามอยู่ด้านบนเนาะนี่แล้วก็มีตัวปัดน้ำฝนหลังมีไล่ฝ้าหลังนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Signature นะครับ แล้วก็ตัวอะคริลิกข้างในก็เป็น Everest สีเทานะครับโลโก้ด้านหลังก็เป็นสีน้ำตาลไหม้เหมือนกันนะครับนี่เพจคำว่าสปอร์ตตัวนี้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับแต่เบาะที่สามเนี่ยเป็น manual นะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีนะครับสี่จุดแล้วก็อันนี้เป็นชุดแต่งครับ ชุดแต่ง เอ เค ซี สวยงาม นี่ครับ ท่านใดชอบแนวนี้ก็แจ้งได้นะอ่ะเดี๋ยวก็พาดู ด้านในนะ วันนี้ไปเร็วนิดนึงเนาะ นะครับ อืมนะครับ เบาะนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางนะครับพวงมาลัยเนี่ยนะครับเป็นพวงมาลัยปรับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะตัวนี้ปรับได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออกรถเป็น push start นะครับมีที่วางแก้วนะครับมีตัวเปิดฝาท้ายที่ตรงนี้นะรีโมทก็มีนะครับไฟตัดหมอกหน้าหลังมีเปิดให้นะครับตัวหรี่นะครับเรื่องของตัวแสงหน้าจอก็มีนะครับปรับไฟสูงต่ำมีนะครับจอนะครับหลังพวงมาลัยนะครับแพ็ค บี ก็เป็นแปดนิ้วนะครับจอกลางนะครับขนาดสิบสองนิ้วนะครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับตัวนี้ก็สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับ แล้วก็รองรับโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับรองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยแอร์อิสระนะครับแยกซ้ายขวามี Wireless Charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C เกียร์นะครับเป็นอัตโนมัติหก speed นะครับเล่น manual ได้เบรกมือไฟฟ้าครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับแล้วก็ตัวเก๊ะนะครับเป็นเก๊ะสองชั้นนะครับ แพ็กเกจที่เพิ่มเข้ามานอกจากกล้องนะครับก็จะมีเรื่องของเปิดปิดไฟสูงนะครับอ่าอัจฉริยะนะครับมีเตือนการหลับในนะครับเตือนการชนเมื่อถอยนะครับ อ่ามาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติ เตือนจุดบอดนะครับ ระบบรักษาเลนนะครับ เตือนการชนด้านหน้าพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีเรื่องของควบคุมความเร็วนะครับ แบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อนะครับ หรือ Adaptive Cruise Control ต้องบอกก่อนเลยครบนะครับ ในราคาล้านห้านะครับ ราคาล้านห้าต้องบอกเลยว่าครบครันจริงๆนะครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดตกหล่นตรงไหนกราบขออภัยด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ